<laughs> คุณพีไทยแลนด์ อารมณ์ดีแต่เช้าเลย มีส่งสัญลักษณ์ love love มาให้กันด้วย love love ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่หญิงตลอดเลย <coughs> สบายดีครับ ฝนเพิ่งหยุดฟ้าหัวเราะนิดหน่อย <laughs> ดีค่ะ ดีแล้ว ดีแล้วที่ที่ที่ฟ้าหัวเราะดีฟ้าไม่ผ่าลง <laughs> แบบเมื่อวานไม่ไหว ฟ้าผ่าลงแบบเมื่อวานไม่ไหวไม่ไหว ได้อะไรทานกันหรือยังคะ ตอนนี้ที่เดนมาร์กแปดโมงเช้า เอ่อ เมืองไทยก็คงประมาณบ่ายสองโมงมั้งเนาะ ใช่ บ่ายสองโมง ตอนนี้รอน้องติ๊กเข้ามาเนี่ย น้องติ๊กเป็นคนแนะนำให้ใช้โปรแกรม StreamYard ก็ทำแล้วนะ ทำแล้วนะ แต่ทำไม ทำไม คือมันมันใช้ได้กับแค่เฉพาะ มือถือหรือไง ไม่เข้าใจ มีใครอยากขึ้นมาไหมคะ คุณพี่ไทยแลนด์จะขึ้นมาไหมคะ เวลาเหมือนเมื่อวานแหละแอด <laughs> เวลาเหมือนเมื่อวาน ใช่ค่ะ คล้ายๆกัน เพราะว่า สองวันเนี้ย สองวันสามวันเนี้ยจะได้ ถ้าจะ ถ้าจะได้ไลฟ์หรือจะได้คุยกับเพื่อนๆ ก็จะเป็นแค่ช่วงเช้า เพราะว่าช่วงบ่ายก็จะต้องไปทำงาน ก็จะเลิกงานก็สี่ห้าทุ่ม กลับมาถึงก็สลบสลายก็คงไม่มี ไม่มีอารมณ์อยากจะทำอะไรต่อ เรียกแม่หญิงก็ได้ค่ะ นะคะ เรียกแม่หญิงดีกว่าเนาะ วันนี้อาหารเช้าแม่หญิงจะเป็นขนมปังปิ้งสองแผ่น แล้วก็ชีส แล้วก็ ตัวนี้ เมืองไทยก็น่าจะเรียกว่า เอ่อ อะไรอ่ะ มันก็เป็น เป็นไส้กรอกชนิดหนึ่งอะนะ แบบเนี้ย แต่มันเป็น มันเป็นรสพริกไทย สังเกตเห็นว่ามันจะมีพริกไทยรอบๆ ก็รสชาติจะเค็มๆมันๆ แล้วก็จะแอบเผ็ดพริกไทย มาค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ
Done wrong, be afraid. I have loved you for a thousand more. I love you for a thousand more. All along, I believed I would find you. Time has brought
อืม ก็ไม่เข้าใจว่า StreamYard มันใช้ได้แต่เฉพาะในมือถือหรือไงฮึ
I love you for a thousand. In your eyes, there's a heavy blue. One to love,
ทำไมกล้องจากมือถือดำดำ
to lose. Sweet divine, I have a truth. Water or wine, don't make me choose. I wanna feel the way that we did that summer night, night. Drunk on a feeling alone with the stars in the sky. I've been running through the jungle, I've been running with the wolves to get to you, to get to you. I've been down the darkest alley, saw the dark side of the moon to get to you, to get to you. I looked for love in every stranger, took too much to ease the anger, all for you,
แม่หญิง กำลัง
yeah, all for you.
กำลังหัดใช้ระบบ StreamYard เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะเป็นผุบๆโผล่ๆก็คือหัด เอ่อ เข้าไป หัดเข้าไปกดดูอะไรต่ออะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องรบขออภัยถ้ารบกวนสายตาของ เอ่อ คนที่ผ่านเข้ามาดูนะคะ เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นกล้วยหาง เอาอีกแล้วไอ้นี่ ได้ไปคอยหัวอีกแล้ว เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นกล้วยหาม ค้างคาวก็มาทาบตาม กระรอกก็ตามมาด้วย ทุกคราหามะพร้าวไว้คอยท่า ไม่นานตัดกล้วยลงมา บวชชีเถอะนะ อร่อยเลย โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณสำหรับเนื้อเพลงน่ารักน่ารักนะคะ คุณพี่ แม่เป็นคนอารมณ์ดีจริงๆเลยเนี่ย นึกอยากกินกล้วยบวชชีขึ้นมาเลยทีเดียว สุดยอดจริงๆ คนบ้านไหนเนาะนี่คือมาอารมณ์ดีแท้
Started talking upside down, but to get to you, to get to you.
<laughs> นึกอยากกินกล้วยบวชชีขึ้นมาทันทีเลยคุณพี่
Too much easy for you, yeah, all for you.
<laughs> ทำไมอันนี้ถึงเข้า StreamYard ไม่ได้ไม่เข้าใจ
But will still get to you, still get to you, I get to you. I, I.